นมบอกแล้ว
แค่นั้นเหรอ
ต้องเป็นนมจืดเท่านั้นนะคะเจ๊
เปรี้ยวได้เหรอ
ไม่ได้ โทริบอกไข่ก็กลายเป็นไข่เปรี้ยวสิ
อ๋อจริงๆเราต้องใส่อะไรอะคะ
นมจืด
ต้องใส่นมจืด
ใส่ได้อีก
อ่ะใส่ละเอียด
ไม่ปรุงเหรอ
ไม่นะ
ไม่ปรุงรสเหรอ
ปรุงรส ก็พยายามอย่าใส่น้ำเชื่อม
เอาอะไรอ่ะเอาเค็มหรือเอาหวาน
เค็มหรือหวานเหรอ
หรือเอาเปรี้ยว
รสชาติธรรมดา
ธรรมดา รสชาติไข่
ใช่
ไม่เอาเค็มเหรอไม่กินเค็มเหรอ
กินแต่ว่ามัน
เอาซีอิ๊วหรือน้ำปลา
ไม่นะ
เอาซีอิ๊วหรือน้ำปลา
ใส่ไม่ได้
เอาใส่เกลือหรือใส่ซีอิ๊ว
ไม่มี
ไม่มีอ่ะจบไม่ใส่
ใส่
กินซอสมะเขือเทศอะไร
ก็ เสียดายที่
โดนดิ
เพราะอะไรอ่ะ
ส่วนหนึ่งของลูกผู้ชาย อ่ะจับสิ
กวน
ฮะ
นี่ ที่กวนใช่ไหม ที่นี้ก็ได้นะ
พอไหม
พอใช้ไม่ได้ใช้มาก็โดนลวกมือเลย โอเค
นี่อยากได้แบบไหน อยากเนื้อเดียวกันหรือคนละเนื้อ แบบแยกไข่ขาวไข่แดงอยากได้สีเหลืองล้วนๆหรืออยากได้ สีขาวเหลืองๆขาวๆเหลืองๆอย่างนั้นหรือเหลืองล้วน
ต้องเป็นขาวเหลือง
ๆขาวสลับเหลืองนะ
ไม่ใช่ โอ้ย
พอไหม
พอ
แค่นี้เนาะ
อ่ะเทไข่ นี่เทตรงนี้เทตรงน้ำมันเนี่ย
เทตรงเนยอ่ะลูก
เทไปเลย เทสิ เทเลย เทเลยไม่ได้กดน้ำ อ่ะ เอาวางเอามาให้เจ๊กอ่ะคน คนให้มันสุก
เกือบโดนไปแล้ว
พอ
อาจิก
แล้วก็ทีนี้โกยมันโกยเข้าหากันโกยไปรวมกันโกย
อาจิกดูหน้าตาเหมือนไข่
ไป
เจียวไหม
โกยไปรวมกันโกยไปรวมกัน โกยโกยให้มันรวมกันเนี่ย โกยไปแป๊บนึง แป๊บนึง อ่ะโกยไป
อืมอืมอืม
นี่แค่นี้ อันนี้ลวกนี่ลวก โกยโกยไปรวมกัน เออ ข้างบนด้วย โกย โกยไปรวมกันโกยเนี่ยโกยโกย
เอ้ยมันใกล้จะกลายเป็นไข่ยีแล้ว
คว่ำมาหน่อยคว่ำมาหน่อย คว่ำมา
อืม
ตักดิ เออ พอกินได้แล้ว
โอเค เฮ้ยไม่เอาข้าว
ไม่เอาข้าว
ใช่
กินไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะตักใส่ ยืนครับยืนยืนขึ้นมายืนขึ้นมายืนขึ้นมายืน ขึ้นมายืนขึ้นมายืนบนนี้ โกยให้หมดโกยให้หมด นี่เก็บให้หมดเก็บให้หมดตักขึ้นมาให้หมด โกยให้หมด โกยใส่จาน
เหลือเป็นเศษแล้ว เสร็จแล้วไข่ของโทริ นี่โทริกินข้าวดอยนี่เลยครับรสชาติ มัน
รสชาติมันเป็นยังไงนะคะ
มันจืดๆอร่อยมากเลยนะครับทุกคน
มันจืด
ข้าวดอยเขาจะมีต้นสั้นคล้ายๆกับข้าวญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ว่า จะ เหนียวไม่เข้าข้าวญี่ปุ่นแต่โทริว่าข้าวญี่ปุ่นอร่อยกว่า แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องเป็นความชอบของทางบุคคลด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ที่โทริมาทำไข่ยีก็อย่าลืมให้กดกระดิ่งช่องโทริพานั่งรถไฟด้วยนะคะบ๊ายบาย